รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชปรัดกวีอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้ให้โอวาดแก่โยคีผู้ปฏิบัติธรรมในมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวัน ฉเฉลิมพระชนมพรรษา28กรกฎาคมพุทธศักราช2563ครับซึ่งการปฏิบัตินั้นถือว่าเป็นหัวใจสําคัญรายละเอียดของโอวาทธรรมของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชปิยัติกวีนั้นเป็นอย่างไรบ้างเราไปติดตามชมเลยครับในช่วงโอกาสมหามงคลสมัย วันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระวชิระเล้าเจ้าอยู่หัวเป็นการเฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลอีกส่วนหนึ่งเป็นโอกาสที่เราจะได้พัฒนาตัวเองให้มีความเจริญงอกงาม การปฏิบัติธรรมในรูปแบบของการบำเพ็ญจิตตะาวนามีความจำเป็นในการดำรงชีวิตต่อการดำรงชีวิตปฏิบัติหน้าที่การงานของเราเป็นอย่างยิ่ง เมื่อมีความสำคัญมีความจำเป็นอย่างนี้อยากจะให้โยคยีได้ยึดหลักการบำเพ็ญกิจภาวนาออกเป็นสองส่วนส่วนที่หนึ่งก็คือบำเพ็ญกิจภาวนาในขณะปฏิบัติหน้าที่การงานของเรา ในการปฏิบัติหน้าที่การงานในการอยู่กับครอบครัวในเวลาปกติทั่วๆไปให้ถือว่าทุกขณะเป็นการบําเพ็ญจิตภาวนาสร้างความงอกงามทางด้านจิตใจของเราประสบกับอิทธารมณ์ก็ให้ ระลึกถึงธรรมชาติของโลกธรรมยกขึ้นสู่ไตรลักษณ์ทุกเรื่องอันนี้สำคัญหลวงพ่อพุทธานิโยเนี่ยท่านให้คำแนะนำเน้นอย่างมากเรื่องของการ ยกหน้าที่การงานเหตุการณ์สิ่งที่เราประสบทุกเวลาทุกสถานที่ใช้สติกำหนดตามแล้วก็ยกขึ้นสู่ไตรลักษณ์ทั้งดีไม่ดีก็ยกขึ้นสู่ไตรลักษณ์ เนี่ยสำคัญอย่างยิ่งหนึ่งปีสิองเดือนหนึ่งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเฉพาะในช่วงหนึ่งเดือนหนึ่งปีนี่เราก็มีเวลาที่จะมาปฏิบัติอย่างเป็นจิตจัดลักษณะอย่างนี้ไม่มาก แต่เวลาในการทําหน้าที่การงานของเรากับเวลาอยู่กับครอบครัวญาติสนิทมิสหายเนี่ยมากบางท่านก็สามารถปลีกตัวได้มาแค่ช่วงเดียวเท่านั้นในรอบหนึ่งปีแต่เมื่อกี้บอกว่าปีละสิบแดครั้งยี่สิบสี่ครั้งเนี่ยก็มาได้ครั้งสองครั้ง ไม่พอหรอกครั้งสองครั้งในการบำเพ็ญกิจตภาวนาให้เกิดความงอกงามเนี่ยก็ใช้ช่วงเวลาของการปฏิบัติหน้าที่การงานนี่แหละตัวเรากายจิตนามธรรมรูปธรรมเป็นสภาวะธรรม เกิดขึ้นตั้งอยู่ต่อไปไหลเป็นกระแสตามสภาวธรรมอย่างนั้นโดยธรรมชาติอยู่แล้วอันนี้เป็นส่วนภายในของเราเราเป็นแม่ค้าไปค้าขายก็มองดูหน้าที่การงานกิจกรรมการค้าขายมีลูกค้ามากมีลูกค้าน้อย ได้กําไรมากได้กําไรน้อยพฤติกรรมของคนที่มาติดต่อซื้อขายก็เป็นสภาวะธรรมข้างนอกเราก็ใช้สติกำหนดพิจารณาในขณะที่ทำหน้าที่การงานด้านการค้าขาย เป็นเจ้าหน้าที่ในสำนักงานของรัฐของเอกชนทำงานเอกสารติดต่อสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานกับคนข้างนอกที่มารับบริการถูกใจไม่ถูกใจมีปัญหาไม่มีปัญหายากง่ายก็ให้มีสติ กำหนดธรรมชาติลักษณะของงานนั้นๆอยู่เนืองเนืองพยายามไม่ให้การคิดปรุงแต่งเจตสิกในส่วนอื่นเข้ามาแทรกชอบใจก็ให้เกิดการปรุงแต่งต่อเนื่องโน่นนี่นั่น ไม่รู้จักจบจากสิ้นหลงลืมสติไปชั่วคราวไม่ชอบใจก็เกิดอึดอัดกับเครื่องปรุงแต่งต่อไปเรื่อยก็พยายามใช้สติกำหนดถึงความชอบไม่ชอบอันนี้ก็เป็นกิจตภาวนาในช่วงของการปฏิบัติหน้าที่การงานอย่าให้เสียโอกาส ในความเป็นจริงอาจจะขาดช่วงเป็นระยะระยะแต่ว่าให้ถือหลักอย่างนี้อันนี้เป็นหลักใหญ่ของหลวงพ่อพุทธานิโยมให้ถือว่าทุกขณะทุกโอกาสเป็นช่วงของการบำเพ็ญจิตภาวนาแม้ไม่ต่อเนื่อง ขาดเป็นช่วงช่วงก็เป็นปัจจัยเป็นอุปนิสัยเป็นบารมีที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆวัดเป็นจำนวนเซนจำนวนเนิ้วจำนวนเม็ดไม่ได้เรื่องของคุณภาพจิตคุณภาพชีวิตของเราเนี่ย แต่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆบางทีเรายังไม่รู้ตัวอาศัยการบําเพ็ญจิตภาวนาแบบเนี้ในขณะปฏิบัติหน้าที่การงานใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวกับเพื่อนฝูงเนี่ยใช้สติกำหนดความคิดของเรา กิริยาอาการของเราด้วยของคนอื่นด้วยมีทั้งส่วนที่ชอบไม่ชอบรักโกโรธโกรธหลงก็ให้สังเกตเป็นปรากฏการณ์ทางความรู้สึกทางจิตของเราอย่างนี้บางช่วงกำหนดได้บางช่วงกำหนดไม่ได้แต่ก็ให้ถือหลักว่าจะพยายามกำหนดใช้สติเป็นเครื่องกำหนด อันเนี้ยใช้ชีวิตประจําวันในการบำเพ็ญจิตตภาวนานส่วนที่หนึ่งแบบที่หนึ่งแบบที่สองก็คือนี่แหละที่กำลังมาปฏิบัติกันอยู่นี่แหละมีโอกาสมากก็มาปฏิบัติมากมีโอกาสน้อยก็มาปฏิบัติน้อย เพราะการมาปฏิบัติบำเพ็ญแบบนี้เป็นโอกาสที่เราจะได้สร้างภาวนาความงอกงามในชีวิตของเราเนี่ยให้มันครอบครบทุกด้านทุกมิติดด้านกายภาวนา ศีลภาวนาจิตตภาวนา,า,วนาปัญญาภาวนาด้านกายภาวนาก็ไม่ต้องไปตีความให้มันยุ่งยากอันุนอันนี้นะเรื่องของร่างกายอิริยาบถของเรานี่แหละเป็นหลักฝึกให้เราได้มีอิริยาบถท,ที่เป็นระบบระเบียบ คู้เข้าเหยียดออกภาษาพระพุทธศาสนาภาษา,า,ษาปฏิบัติตามวิสุทธิมรรคเนี่ยคู้เข้าเหยียดออกให้สะดวกสบายร่างกายของเราเอาวัยวะทุกส่วนแขนขาเนี่ยมันคู้เข้าเหยียดออก360องศา อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นร้อยแปองศาแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนจะคู่เข้าเหยียดออกได้อย่างนั้นบางรายนมันยุ่งยากจริงๆจะคู่เข้าจะเหยียดออกนั่งขัดสมาธินั่งทับเทียบเหมือนกับว่าแขนขามันจะหักนะอันนี้ไม่เคยฝึกปฏิบัติจะเคยฝึกปฏิบัติได้ยังไงไม่มีการ งานอิอริยาบทไหนที่เป็นโอกาสให้เราได้ฝึกปฏิบัติการคู้เข้าเหยียดออกแม้แต่ไปร่วมพิธีกรรมกิจกรรม,รรมทางศาสนาบางทีก็นั่งโต๊ะนั่งเก้าอี้นั่งบนพื้นเราก็นั่งแบบสบายสบายไม่ได้การจัดระบบระเบียบท่านั่ง เหมือนกับช่วงที่เรามาปฏิบัตินี้การเดินการเหินอย่างเป็นระบบระเบียบม,มีกำหนดระยะเวลาในการเดินการเหินแน่นอนเนี่ยอันนี้จะเป็นตัวเสริมให้เราเกิดกายภาวนาความงอกงามทางด้านร่างกายของเรา แล้วก็การเดินจงกรมการใช้อิอริยาบถในการปฏิบัติหลายท่านก็ได้มักไต้อานิสงส์ที่ดีอย่างยิ่งก็คือเรื่องของการรับประทานอาหารได้ เรื่องของอาหารนี่บางทีถ้ารู้สึกเบื่อรับประทานไม่อร่อยนานๆเข้าแล้วแสดงว่าแย่จเริ่มจะแย่หลายท่านก็แก้ไขได้ด้วยวิธีการนี่แหละปฏิบัติเดินจงกรมให้มันมีการขยับขยื่นเคลื่อนไหวทางด้านกายภาพอยู่เนืองเนือง อา้ามีโอกาสก็มาฝึกปฏิบัติอย่างเนี้ยสามวันห้าวันค่อยสะสมกายยภาวนาอยู่เรื่อยๆศีละภาวนาความเป็นระบบระเบียบในการบริหารจัดการชีวิตของเรา การบริหารจัดการอิริยาบถการเคลื่อนไหวการกินการอยู่การตื่นนอนตามข้อกำหนดที่วิปัสนาจารย์ท่านกำหนดการสร้างความงอกงามทางด้านระเบียบวินัยให้กับตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องอาศัย สภาพแวดล้อมและคนเป็นกัลยาณมิตรนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จระดับโลกบางทีเราก็คิดว่าเขาเก่งมีพรสวรรค์แต่ไปดูเขาจะมีโค้รส่วนตัว คอยเป็นคู่ควบคุมการฝึกฝนให้มีความเชี่ยวชาญว่าฝึกแบบนี้ใช้เวลากี่นาทีฝึกแบบนี้ใช้เวลากี่นาทีไม่มีหรอกที่จะไปฝึกด้วยตัวเองคนเดียวแล้วกำหนดตามระยะเวลาอย่างนั้นทำไปทำมาก็รู้สึกเบื่อหน่ายไม่อยากทำต่อไม่มีระเบียบวินัยในตัวเอง เรื่องนี้ต้องมีพี่เลี้ยงมีโค้ดคอยกำกับดูแลอันนี้เป็นธรรมชาติของคนอยู่แล้ววิปัสนาจารย์ก็จะเป็นคนคอยกำกับดูแลเรื่องอิริยาบถเรื่องกำหนดระยะเวลาการบริหารจัดการชีวิตของเราด้านระยะเวลาด้านการเป็นอยู่การกินการบริโภค วิธีการใช้ชีวิตร่วมกันเป็นศีลภาวนาระเบียบวินัยเนี่ยธรรมชาติของมนุษย์ก็จะเป็นอย่างนี้เกิดมีด้วยตัวของแต่ละคนเองได้ยากแต่ว่าการขาดระเบียบวินัยนี่ คนที่มีระเบียบวินัยอยู่แล้วขาดระเบียบวินัยนี่ง่ายมีสภาพแวดล้อมมีตัวอย่างที่ไม่ดีนิดเดียวก็ทำให้ขาดระเบียบวินัยแล้วเพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสที่เราจะมีพี่เลี้ยงมีปัสนาจารย์มาเป็นกัลยาณมิตรคอยดูแล กำกัดผู้กำกัดให้ทำแบบนั้นแบบนี้เป็นอุปนิสัยเป็นลักษณะนิสัยเป็นศีลภาวนาของความงอบงามทางด้านระเบียบวินัยไอ้นี่ไม่นับรวมกับศีลห้าศีลแปดศีลสิบ ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของศีลภาวนานี่แหละแต่ว่าเรื่องการรักษาศีลที่เป็นข้อข้อนั้นเราก็ตั้งกุศลเจตนารักษาไปสำคัญชีวิตของคนตรรมหากินเรื่องของระเบียบวินัยต่างๆพวกนี้แหละต้องเอาให้ได้ให้เกิดศีลภาวนาให้ได้ จิตภาวนาความงอกงามทางด้านจิตใจจิตใจที่มั่นคงอันนี้เป็นอาน,นิสงส์โดยตรงของการฝึกปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานสมะถะกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานอยู่แล้วช่วงการปฏิบัติในขณะหน้าที่ทำหน้าที่การงานการใช้ชีวิตครอบครัวจิตภาวนาแบบนั้นเนี่ยทำให สติเรามีความมั่นคงปัญญาก็จะแจ่มใสาตามมาแต่ในช่วงของการปฏิบัติที่เป็นกิจจลักษณะนี้สติสมาธิปัญญาได้มากบ้างน้อยบ้างก็เป็นโอกาสเป็นอานิสงส์ที่เราจะได้รับกัน ความงอกงามทางด้านจิตใจเนี่ยมีความสำคัญความงอกงามทางด้านจิตใจลักษณะเด่นชัดที่สุดก็คือความมีจิตใจที่หนักแน่นมั่นคงไม่วันไหวต่อโลกธรรมทั้งฝ่ายอิทธารมและอนิถารณมโดยเฉพาะในภาวะปัจจุบันเนี่ยญาติโยม โยคยีทั้งหลายหนักหนาสาหัสนะสำหรับท่านที่ฝึกปฏิบัติโยคยีที่ฝึกปฏิบัติอยู่เป็นประจำนี่ยบางทีมองว่ามันก็เป็นเรื่องปกติเป็นโลกธรรมแต่คนที่ไม่ได้ฝึกปฏิบัติอย่างเรานี่หลายท่านก็คิดจะลาโลกคิดจะทำลายตัวเองหลายครั้งใน24ชั่วโมง ท่านฝึกปฏิบัติสร้างความเข้มแข็งทางด้านจิตใจอยู่เป็นประจำบอกว่ามันเป็นปัญหานะเป็นโอกาสที่จะได้บำเพ็ญบาร,รมีเอาก็แก้กันไปได้มากบ้างน้อยบ้างถ้าทีต่อโลกต่อสังคมต่อปรากฏการณ์ระหว่างผู้ที่มีความมั่นคงทางด้านจิตใจมีจิตภาวนากับผู้ที่ไม่มีเนี่ยมันไม่เหมือนกันในเหตุการณ์เดียวกันเนี่ย เราคนทำมาหากินก็ขาดเรื่องนั้นเลยนี่เรื่องอุปโภคบริโภคปัจจัยสี่เป็นเรื่องที่ต้องสอบแสวงหาในภาวะปกติที่ไม่มีการแพร่ระบาดของเชื้อโรคก็ยุ่งยากลำบากพออยู่แล้วมาเจอภาวะวิกฤตอย่างนี้มันก็มีความยากลำบากเป็นเท่าทวีคูณขึ้นไปอีก ็พยิยงจำเป็นจะต้องอาศัยความมั่นคงเข้มแข็งทางด้านจิตใจให้มากขึ้นไปอีกไม่มีวิธีการอื่นใดนะเอกายโนอายังพิขโวมัคโคสาตานางวิสุทิยาอันนี้มันก็ชัดอยู่แล้วในมหาสติปัฏฐานสูตรเนีนะ่ยไม่มีวิธีการอื่นในการสร้างจิตภาวนา ความงอบงามเข่นแข็งทางด้านจิตใจนอกเหนือจากพิภัส,สนากรรมฐานนี้เท่านั้น<ะ>ก็เป็นโอกาสที่เราจะได้สร้างกิจภาวนากันปัญญาภาวนา อันนี้ก็เป็นผลสืบเนื่องจากจิตตภาวนาโดยตรงมีความแข็งแข็งงอกงามทางด้านจิตใจความแข็งแข็งงอกงามเป็นสัมมาทิฏฐิทางด้านสติปัญญาก็จะตามมาโดยอัตโนมัติก็เป็นช่วงนี้ละค่อยๆคิดค่อยๆอ่านดูปรากฏการณ์ ยกขึ้นสู่ไตรลักษณ์อยู่เนื่งเนื่งมีเวลามีโอกาสก็มาฝึกปฏิบัติอย่างนี้ทางด้านสถาบันนิปสนาธุระให้ดูแลเอาใจใส่เรื่องของความสะดวกสบายสัปปายะครบทุกๆด้านสะอาดสว่างสงบ ทำให้เกิดความสบายใจแก่โยคีผู้มาปฏิบัติโครงการปฏิบัติธรรมของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนั้นจัดขึ้นเป็นประจำทุกเดือนครับแต่เนื่องจากว่าในช่วงของการเกิดการแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 ก็ได้งดไปแต่ตอนนี้ก็เริ่มดำเนินการต่อเนื่องแล้วนะครับแต่ที่สำคัญก็คือต้องเป็นระยะห่างโซเชียลดิสแตนซิ่งเพื่อให้เกิดการ ปลอดภัยในการปฏิบัติวิปัสนากรรมฐานครับการปฏิบัติธรรมนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่สําคัญในการที่จะนําไปใช้ในชีวิตประจําวันครับดังที่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราพยัค์กววท่านได้กล่าวก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับถ้ามีโอกาสก็มาร่วมปฏิบัติธรรมที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเทีอกอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครเสีย,ยุธยาหรือมีโอกาสไปที่ใดก็ตามก็สามารถที่จะไปร่วมเช่นเดียวกันครับสำหรับวันนี้รายการหมดเวลาครับผมสมหมายสุภาสิ์และทีมงานลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวับ